មងើ សំនីហរោ สวัสดีทุกคนครับ កែងវណពើក្លែងពើណាំទុរេនหมอนทองណា หมอนทองតលណេបាត់ចៅណោម ចៅណោមប្រាំងប្រាំងបើណា ភូមិក្លាញទីតល ចណៅទីភៃណៅទីតលបើឡា មូសាំងឃីងហេណា មេកាមកលើកញ៉ា ចណៅមូសាំងឃីងហេណា หมอนทองតលបាត់ចៅណោម បាត់ចៅណោមប្រាំងប្រាំងបើ តលនោះតរោកញ៉ៅកទីក នោះតរ៉ាកទីញ៉ៅលេ លេបោះតោបើណា ញ៉ានោះក៏ណាំអែ តរ៉ាណាំអែកទី ញ៉ាក្លពើក្លឹងរងណោមដេយ៉ាឡរទីញ៉ាក្លឹងរង ម៉ាស់ណកណា ក៏ហឡយមកណៃក៏យណា วันนี้มาดูไอ้ทุเรียนหมอนทองกันครับ ปลูกไว้ประมาณ 10 กว่าต้นครับ แต่ในสวนก็มีแค่นี้แหละ เพราะว่านอกนั้นก็เป็นมูซังคิงหมดเลยครับ ด้านล่างนั่นนะ หมอนทองก็ปลูกไว้เมื่อเดือน 6 ปีที่แล้ว ก็อันนี้ก็จะเข้า 7 เดือนแล้วครับ เนี่ยมาดูกันเลยครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดูครับ เนี่ยเราละก็ ฮะเป้าฮะเตาอยู่นะ เนี่ยหมอนทอง แตกยอดได้ดีมากเลยเนี่ย อันนี้ 7 เดือนแล้วครับ เป็นหมอนทองครับ นี่หนึ่งแถว แถวนี้ก็จะเป็นหมอนทองเกือบหมดเลยครับเนี่ย ถึงนู่นเลยครับ แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งครับ อันนี้หมอนทองหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูครับ เนี่ย ทุเรียนหมอนทองฮะ ได้แล้วเนี่ย เนี่ยมาเราเนี่ยนะ เนี่ยแบกเอาไว้นะ สูงได้เท่าผมแล้วครับเนี่ย เนี่ยเราแล้ว ไอ้เนี่ยหมอนทองนะ เจ้ หมอนทองครับเนี่ย ไอ้ 7 เดือนแล้วครับ เนี่ยสวยงามเลยครับ เจ้มาก็ กกชิบลอเมากกชิบลอแตดเข้ามาก็เนี่ย อันไหนเด้ กกลูกเลยปะโมนกกเชียเมานะ แตกยอดได้ดีมากเลยครับเนี่ย เป็นหมอนทองครับ 7 เดือนแล้วครับ เนี่ยแถวนี้เลยครับ หนึ่งแถว เป็นหมอนทองหมดเลยครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยครับ แต่ฝั่งนี้เป็นมูซังคิงหมดเลยครับเนี่ย ไอ้เนี่ยก็ตีมูซังคิงให้ได้กกสินะ มูซังคิง ไผ่หนาวก็ตี ฮอดกันในบัดปวกลำซอนจุงหนาวนะ ปราดแกรงเจ้าแช่งมังแบกเฮาเอง กลับไปเอาเปิงกับมุเจาะเนาะ ไปดูกล้วยงาช้างครับ ออกลูกแล้ว ใหญ่มาก มาดูกันเลยครับเพื่อนๆ นี่ เนี่ยเราจะ ក្រាប់បាចក៏ได้ តលរោម៉ែนะ เนี่ย สระน้ำครับ เราจะเก็บน้ำไว้ตรงนี้ครับ เอาไว้ให้น้ำทุเรียน គេក៏ដាច់កទុរេនណា ប៉យតប៉កលដាច់វៃជ័យកទី ដាច់វៃជ័យនេះកទី ដេតោម៉ងអិចណៅអិចនោះ ប៉យតប៉កថតលដាម៉ែក្លែលតមកគេក៏ដាច់ទុរេនក៏ណា កៅសៀងពូទី ទុរេនដេតោចង្កៅណា ដេតោយ៉ាវណា เปิดทิ้งไว้ก่อนครับ เปิดทิ้งลงสระไว้นะ น้ำบาดาลครับ จะได้ไม่เป็นสนิมเวลาให้ต้นทุเรียนน่ะ เนี่ยละหมอนทองนะ តលរោម៉ែ อันนี้ก็หมอนทองครับ ปลูกไว้รอบๆ สระนี่ครับ สามต้น มีอยู่สามต้น អារាប់អាម៉ែនេះពួកណោមណា หมอนทองครับ แต่ต้นนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ตั้งแต่ปลูกแล้วแหละ หนูก็ต่อแต่ไม่เน่าก็ดีจิ๋มปอมเลย ปอมไม่ได้ปรันแปรสิ ปอมมีแบนอมหนูเสียง เนี่ย นอมเนาะ ข้อมันเนี่ย ไอ้มาตามมาขอนั่นแหละ แกตอนไปเปิดกระแก้วขมิ้นนะ ไปดูมะม่วงแก้วขมิ้นกันครับ ตอนนี้กำลังออกช่อเลยครับ เจ้ามังป้อยหนาวมดอต่อละแต่มาขวด มีซอดตัวกับตัวมาเยอะนะ แน่อย่าออกแบบกระเป๋า ตะราวนะ เนี่ยมีตัวกับตัวมาเยอะนะ เนี่ยออกลูกแล้วครับ แต่ไม่รู้จะได้กินกี่ลูก แต่ข้างบนนี่ช่อเต็มเลยครับ เนี่ยเจ้าได้ป้อยมาเลย ต้นไม่ใหญ่นะครับ ปลูกได้ 1 ปีครับ อันนี้ก็ครบปีหนึ่งแล้วครับ อันนี้หน้าบ้านก็จะมีมะม่วงบาวด้วยครับ เนี่ยมีกระธรรมดาดีดๆ กันนะ ที่กกชื่อมะม่วงบาว แล้วก็มีเงาะเนี่ย หน้าบ้านเลยครับ มีต้นมังคุดด้วย น้ำมังคุดนะ อันนี้มันหัว
Let's go.
โอเค เราต้องบัดนาวแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย